คุณธีรเดชเป็นไกด์ในการพารับประทานอาหาร local ของที่มาเลเซียนะคะ
รู้ไกด์เลยฮะมีตังค์อยู่50ฮะ
รู้สึกยังไงบ้างคะ
<laughs> เราจะมาทานอาหาร มาเลเซียกันนะครับนี่ข้าว พี่ก้อยติชิลับพุทธสารพันธ์สุลต้านพามา เริ่มจากข้าวก่อนเขาก็จะวางจานไว้ให้ คือเลยต้องใช้มือเหรอ
ใช้มือหิวเท่าไหร่ตักเท่านั้น
อ๋อนั้นเรา ข้าวพอประมาณแล้วก็จะได้เอากลับเยอะๆใช่ไหม เริ่มข้าวก่อน นะครับ กลับครับ โทษครับ sorry ผักเยอะมาก เราจะมาด่าน กลับโอ้ยเอานี้ก่อน เดี๋ยวพี่เดียวมาให้เนาะ
อาวุธ เลือกเมนูค่ะ
นี่คือกลับ
อ่านเป็นภาษาอังกฤษได้เลยแต่น่าจะเป็นภาษาท้องถิ่นนะคะพี่เดียวค่ะ
โอ้แต่ปลานี้น่ามากเลยเนี่ย
ปลาหางแข็งเขาเรียกปลาหางแข็ง
อ๋อปลาหางแข็ง
หางแข็งหรือแข้งไก่
หางแข็ง
หางแข็ง
หางแข็งคือเห็นไหมสังเกตไหมหางมันตรงนี้มันจะแข็งเขาเรียกเลยเรียกปลาหางแข็ง
เราเคยกินมาแล้วที่
ในเมืองวันนั้น
ส่วนใหญ่
นราธิวาส
ก็น่าจะเคยกินแล้วนะ
น้องว่าพี่เดียวน่าจะชอบกินนั่นนี่น่าจะเป็น
ไข่
ไข่เจียวหรือเปล่าจ๊ะ
ก็
เอาไหม
เอานี่ไข่เจียว
นี้คืออะไรไม่รู้ค่ะเอาไปก่อนไข่เจียวอีกครึ่งนึงค่อยไปแย่งคุณธีรเดช
แล้วก็ ปลาทอด
เดี๋ยวนะยังแคลงใจอันนี้อยู่ที่พี่เดียวถามว่ามันคืออะไร มันคือมะเขือแบบนี้คุณผู้ชมเวลามาเจอไฟแล้วมันน่าจะงอตัว
มะเขือยาวมะเขือ
มะเขือยาว ปลาพี่เดียวค่ะแต่ปลาเขาใหญ่น้องไม่กล้ากินเลย
โอ้
ต่อค่ะ
ดูปลา
แล้วก็อันนี้เป็นถั่วพลู นิดนึง พี่เดียวเอาอะไรคะ
อยากกินอันนี้
มือเหรอน้องไม่แน่ใจ
ปลาทอด
อ๋อที่ขีด
เอาไหมเอา
ไม่ค่ะ อันนี้ปลาอะไรหนูไม่รู้เดี๋ยวค่อยไปหาคำตอบให้คุณผู้ชม
เนี่ยอยากลองปลานี้แหละ ปลากับไก่ อ๋ออะไรบ้าง
ปลานี้เหรอคะ
ใช่
ก่อนเลยค่ะ
จะลองปลานี้ เอาไหม
ไม่เอา
ตัวนั้น ผมจะลองปลานี้ครับ อ๋อสองมีปลาแดง
อ๋อ
ปลานี้ดีกว่า
คุณผู้ชมดูธีรเดชอยู่ที่นี่แล้วก็คือกินแต่ปลา
ปลานี้เลย นี่ปลาเยอะเกินไปไง
น้องจะหาจานเสริมให้พี่เดียวแล้วนะ ไก่เขาก็น่ากินค่ะพี่เดียว
ไก่ไม่เอาแล้วดีกว่า กินแต่ปลาแล้วกัน
ปูปลาเขาน่ากิน
น้องแป้งเอาปลา
หนูแย่งกินปลาหนึ่งคำนะคะคุณผู้ชมมาดูไก่ เป็นน่องไก่นะคะ
น่องน่อง
จืบแล้วก็มีไก่ทอดด้วยนะคะพี่เดียวเอาน่องไหมคะ
เอาน่องหนึ่งน่อง
เอาน้ำด้วยเนาะ
น้ำนิดนึง
กับข้าวเราสองคนนะคะ
รับเงินไทยไหมครับ
คิดตังก่อนใช่ไหม อย่างของพี่เดียวคุณผู้ชมดูตอนนี้นะคะ มีปลา 1 2 3 ชนิด มีไก่1น่องและมีไข่เจียวนะคะ พี่เดียวคิดว่าเท่าไหร่คะ
How much? 34?
34 ริงกิตหรือเปล่าน้องเดาเอ้ย
โอ้โหมื้อ
ใช่หรือเปล่า
แรกตังค์ก็จะหมดแล้วครับ
Thank you.
มื้อแรกของผมนี่ตังค์จะหมดแล้วนะฮะ
เมื่อกี้สรุปกี่ริงกิตของพี่เดียวอ่ะ
34
34 ใช่ไหมคะจำเลยนะคะอ่ะ 6.3 คุณผู้ชมของน้องแป้งถูกกว่า นั่งในห้องกระจก
นู่นนู่น
ทีมงานของเราอยู่นี่ค่ะ เรามาดูกัน พี่อามกินอะไรคะ มีเมนูไข่เจียวนะคะ
พี่เดียวแบบปลา
ปลา
ทำไมเราไม่เห็นอ่ะ
ของพี่เปิ้ลมานิสากินอะไรคะ
มีไข่เจียวน่าจะเป็นพะแนงไก่พะแนงไก่แล้วก็ไข่เจียว
พี่โอกินอะไรคะ
ปลากับ น่าจะยำถั่วพูอ่ะซึ่งไม่รู้อะไร
เมนูเดียวกันและดูของคุณธีรเดช
<laughs> สะใจครับ อ๋อ
ใช้มือกิน
ไหนอะ ต่อไปจะเป็นการอ๋อเดี๋ยวน้องแป้งจะใช้มือนะ
ล้างมือแล้ว
ตอนนี้เรามีปลาเยอะมาก เพราะต้องการทดสอบ น้องแป้งมีทั้ง
มีไก่ แต่ว่ามาที่นี่ต้องใช้มือกิน เมื่อกี้เราไปล้างมือมาแล้ว
อ่า จัด โอ้
มันอยู่ในป่าเลย
<laughs>
ไปล้างมือมาอีกรอบนึงแล้ว
อืม อืม อืม
นี่อยากลองกินเหมือนชาวมาเลเซีย
อืม เห็นว่า เขาเอา เมื่อกี้นั่งอยู่เจอนักเลงมาหาเรื่องครับ
เลยนะคะ
นั่งอยู่เมื่อกี้แล้วนักเลงเดินมาหาเรื่องมาเตะขาเฉยเลย อืม
คน
วิ่งไล่แมวอ่ะวิ่งไล่แมวแล้วเตะขาเตะพลาดไงเตะขา
เด็กน้อย
โอ้โหเกือบมีเรื่องแล้ว เด็กครับเด็ก
คุณผู้ชมดู เฮ้ยอร่อย
อืม อืม
เข้าใจไข่เจียวแข็งๆก็มีอะไรอยู่ข้างในไม่รู้
เนาะ
อร่อยเนาะ
ปลาซาบะย่าง
ปลาซาบะ ปลาย่าง เอาไหม
พี่เดียว
อันนี้คือช็อตแบบช็อตหลุดเลยนะหลุดของจริงด้วยไม่ได้หลุดเล่นนะหลุดจริง
ช็อตนี้ใส่ไปด้วยนะ
ใส่ไปด้วยนะห้ามเอาออกนะ ห้ามตัดทิ้งนะ
เกิดอะไร พี่เดียวบอกไม่ได้จะให้
ไม่ได้ห้ามพี่เดียวดูกับกล้องเฉยๆไง
แค่เอามาชนกล้อง
<laughs> เปล่า เอาแกะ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 